ปัญหาสำหรับผู้ประกอบการขายสินค้าไม่ออก ไปต่อไม่ได้ เบื่อหน่ายกับสิ่งที่เป็นอยู่ สวัสดีครับ พบกับผมเจนครสคลาสของชีวิตสดจริงนะครับ วันนี้เจนมาพูดถึงเรื่องราวของการนำเสนอตัวเองให้เป็นทีวี เพื่อไปแก้โจทย์ของออฟไลน์ณวันนี้ครับตัวตนของเรา เรารู้เรื่องสิ่งที่เรารู้ก็คือสินค้าเราผลิตภัณฑ์เรา และเราก็รู้เรื่องตัวเรา วิธีการแก้ครับใช้สูตรและทักษะของ ชีวิตสดจริงครับ ชีวิต ใครครับ ชีวิตเรา ความสดครับ สดก็คือความเป็นปัจจุบันของตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นบันทึกเทปหรือไลฟ์สด ข้อที่ 3 ครับ จริง จริงคือเรา inner ตัวเรานะครับ หรือสิ่งที่เราถือสิ่งที่เรารู้กี่เปอร์เซ็นต์ เพียงเท่านี้นะครับ มันก็จะทำให้เราซึ่งเป็นผู้ประกอบการ สร้างสรรค์ผลงานผ่านช่องทางของแพลตฟอร์ม YouTube Facebook และหรือ TikTok ด้วยตัวของเราเองมาทำทีวีกันเถอะนะครับสำหรับใครก็ตามที่เห็นคลิปนี้เป็นไม่เป็นใช่ไม่ใช่ได้ไม่ได้ กดติดตามเจนไว้ อยากพูดคุย อยากจำเสนอ อยากย้อนแย้ง กดที่ใต้คอมเมนต์ครับ